ก็คืนนี้ก็คงต้องนอนน้อยเหมือนเดิมครับ วันนี้ก็กลับประมาณสามทุ่ม ตอนนี้ก็อยู่แถว
นั่นเนาะ
ประประชาสงเคราะห์ใช่ไหม
ใช่
ใช่ประชาสงเคราะห์แถวดินแดงครับ กว่าจะถึงบ้านก็น่าจะประมาณเที่ยงคืน <laughs> ก็น่าจะนอนน้อยเหมือนเดิม
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาติดตั้งแอร์ Panasonic Inverter นะคะ วันนี้เรายึดคอยเย็นเรียบร้อยแล้วค่ะ ส่วนนี้ครอบรางนะคะ เราจะใช้ต่อตรง ในการต่อแรกนะคะ คอยเย็นแล้วก็เดินครอบรางออกมาทางนี้ แล้วมันจะมีเสานะคะแบบนี้ เราก็ใช้ตัว ตัวคาน ในการข้ามคานออกไปนะคะ แล้วก็ใช้เกือกม้า โอเค แล้วก็เป็นตัวใช้ตัวนี้กลมๆเนี่ย เราจะใช้สว่านโฮซอนะคะ ใช้โฮซอเจาะรูออกไป ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูข้างนอกกันค่ะ
ด้านนอกนะครับเราก็จะ ใส่รูหัวกะโหลกนะครับ ก็คือไล่มุมลงมาจากขอบหน้าต่าง นี่ฮะเดี๋ยวดูตามลายท่อมานะครับ มาเนี่ย ตอนนี้ก็จะเจาะเอาท่อน้ำทิ้งออกนะครับ ไล่ไปทางนี้ เสร็จแล้วก็จะใส่โค้งเก้าสิบนะครับ ไล่มาด้านนี้ปุ๊บ ก็จะมาผ่านอีกโค้งเก้าสิบอีกโค้งหนึ่งเสร็จแล้วก็จะลงไปที่ตัวจบนะครับ เพื่อใส่รัดท่อ อ่าทองแดงครับที่จะเข้าแฟไฟร้อนนะครับฝั่งนี้ ใช่ ก็ ไฟร้อนเราก็จะใส่ขายางตั้งพื้นนะครับ ตั้งบริเวณนี้ ตอนนี้ก็วัดขนาดไว้เรียบร้อยแล้ว ก็สามารถตั้งได้นะครับ พื้นเรียบ
พื้นที่ด้านหลังด้วย
อ่าพื้นที่ด้านหลังก็กว้างอยู่ ก็ประมาณเมตร สองเมตรนะครับ ด้านด้านหลังก็ถือว่าใช้ได้อยู่ โอเคครับ เดี๋ยวดูภาพกว้างๆอีกรอบนึง เราจะตั้งบริเวณนี้ ตั้งบริเวณนี้นะครับ ท่อก็จะขึ้นมาบนนี้ นี่นะขึ้นไป โอเคครับ ต่อไปก็จะวัดท่อนะครับ ดัดท่อแล้วก็ เข้าแฟร์คอยเย็นคอยร้อนนะครับผม
นี้เดี๋ยวเราจะมาต่อท่อทองแดงกันนะคะ นี่เพื่อ ประหยัดค่าใช้จ่ายว่าลูกค้าจะใช้ท่อเก่านะคะ สองสี่ ท่อสองหนสี่หนที่มีอยู่แล้วนะคะ นี้หน้างานจะไกลนิดนึง บวกกับตำแหน่งเดิมนะคะ ก็คือเราเราตัดมา แยก ลายท่อ อันนี้เป็นท่อสองตัวนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องต่อท่อสองตัวเนี่ยรวมกัน ค่ะ อันนี้ก็เดินเดินท่อแอร์เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวจะปิดครอบรางค่ะ เดี๋ยวเหลืองานเมนไฟนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้ท่อท่อขาวไว้ไฟแล้วก็ตั้งเบรกเกอร์ตรงนี้ ตอนนี้เราก็ใส่ท่อทองแดงลงไปในครอบรางนะคะ ช่างกำลังปิดฝาครอบรางค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาคอยล์ร้อนมาตั้งแล้วก็เข้าแฟร์นะคะ
โอเคครับ ด้านนอกก็เสร็จแล้วนะครับ ผม ก็ นี่นะฮะ ก็จะมีใส่ ตัวจบให้ลูกค้านะครับ หนึ่งจุดมีโค้ง เก้าสิบนะครับ แล้วก็ อีกชุดหนึ่งโค้งอีกชุดหนึ่งครับ ขึ้นไป ด้านบนแล้วเราก็ปิด หัวกะโหลกนะครับ อ่า เก็บงานให้อย่างดีนะครับ ส่วนท่อน้ำทิ้งก็จะเจาะ ออกที่โค้งตัวแรกนะครับ แล้วก็ใส่ก้ามปูยึดลงมานะครับ ก็จะ ยึดอีกสองจุด ด้านล่าง ก็ปล่อยไหลไป ตรงฟลอร์เดนะครับ ก็จะมีท่อท่อน้ำทิ้งอยู่ที่ต่อไปด้านนอก ครับผม ต่อไปก็ เดี๋ยวมาเข้าไฟร้อนกันครับ คันแฟร์กันแล้วนะครับ โอเค
ตอนนี้เราก็เดินท่อเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะต่อสายเกจวัดนะคะ เข้ากับตัวคอยล์ร้อน แล้วก็จะต่อเข้ากับปั๊มรถนะคะ ตอนนี้ก็งานเข้าสายไฟแล้วก็ย้ำ ย้ำไฟให้ด้วยนะคะ
ตัวนี้เป็น Panasonic Inverter นะครับ รหัส ซี ยู พี ยู สิบสาม เอส เค ที ตัวเมนไฟเขาจะเข้าที่ คอยเย็นก่อนนะครับ แล้วก็จะมีวิ่งมาที่คอยร้อน ก็คือมีสี่เส้นนะครับ ก็จะมีลาย มี neutral นะครับ แล้วก็จะมี control นะครับ ส่วนอันนี้เป็นกาวฮะ ก็เข้าแล้วฮะ ลายก็จะเป็นหมายเลขหนึ่งนะฮะ หมายเลขสองจะเป็น neutral นะฮะ ส่วนหมายเลขสามจะเป็น control นะก็จะเข้าประมาณนี้ ส่วนนี้ก็จะเป็นกาว โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ไฟที่มาเลี้ยงคอยล์ร้อนก็จะเป็นเบอร์ สองจุดห้า นะครับ ส่วน control ก็ผมใช้ หนึ่งจุดหนึ่งจุดห้า ใช้ได้นะครับ โอเคครบหมดละ สี่เสร็จต่อไปก็เรามาแว็กกันครับแล้วก็ทำ ระบบสุญญากาศกัน โอเคครับเดี๋ยวเราก็จะ มาทำระบบ สุญญากาศกันนะครับ ก็ผมต่ออุปกรณ์เรียบร้อยแล้วก็จะมีเกจวัดนะครับ เกจวัดก็จะเป็นต่อ สายสีฟ้านะครับก็ต่อเข้าตัว อ่าตัวอ่าคอยล์ร้อนนะครับจะเป็น safety valve ตัวนี้ แล้วก็ส่วนสายสีเหลืองก็จะวิ่ง วิ่งมาเนี่ยฮะ มาเข้าตัวสามทางของไมครอนเกจ โอเคตอนนี้มันขึ้นขึ้นสถานะอยู่ที่ high อยู่ครับ ก็คือความชื้นในท่อยังสูงอยู่ยังไม่ได้แว็กอ่าโอเคครับ ก็ในระหว่างที่แว็กก็ผมก็จะไปทำไฟในในห้องรอครับก็ปล่อยไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะทำข้างในเสร็จ ก็น่าจะพอดีครับประมาณครึ่งชั่วโมง น่าจะพอดีแหละ อ่าครับ ก็ตอนนี้ก็ ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับ ได้ต่ำกว่าห้าร้อยลงมาแล้วประมาณสองร้อย สิบเจ็ดไมครอนนะครับ โอเค เดี๋ยวผมก็จะ ปิดเพื่อ test รั่วนะครับ เราก็ปิดวาล์วก่อน ปิดวาล์วสีน้ำเงินก่อนนะฮะ ปิดพร้อมแว็ก โอเค ก็เดี๋ยวทัก test รั่วสักสิบนาทีผมก็จะปล่อยน้ำยาแล้วนะครับตอนนี้ ต่อไปก็มาปล่อยน้ำยากัน การปล่อยแล้วก็ปล่อยให้มันเป็นตามทิศทางของน้ำยาที่วิ่งนะครับก็จะปล่อยทางท่อ ท่อส่งไปก่อนคือท่อเล็กนะฮะ ก็คลายออกให้ให้ตึงๆนิดนึงแล้วก็คืนสักสักสามนาฬิกา ไม่ให้มันออกมาสุดมากเกินไป แล้วก็ท่อใหญ่ครับ ท่อด้านกลับ คลายออกให้สุดนะครับคืนคืนสามนาฬิกา ก็เดี๋ยวมาดูมาดูแรงดันน้ำยานะครับตัวนี้ อ่าสองร้อยห้าสิบเป๊ะนะครับ ก็อันนี้ก็เก็บเก็บงานนะครับตอนนี้ ก็ด้านนอกก็ถือว่าเป็นอันเสร็จนะครับ เรียบร้อย ก็เดี๋ยวรันเครื่องนะครับ โอเคครับ รันเครื่องแล้วนะครับผม อ่ากระแสนะครับอยู่ที่ ห้าจุดหกสอง นะครับ จาก nameplate อยู่ที่ สี่จุดหก แอมป์นะครับ ตัวนี้เป็นอินเวอร์เตอร์นะครับเขา จะ take speed ครั้งแรกนะครับก็คืออุณหภูมิในห้องยังสูงอยู่ ก็เขาจะกินกระแสประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบ ห้านะครับประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับของกระแสนะฮะ หลังจากที่ในห้องเย็นแล้วเขาก็จะลดการกินไฟลงนะฮะ จนเหลือจนเหลือต่ำสุดเลยฮะก็น่าจะอยู่ราวๆประมาณ สองถึงสาม แอมป์นะฮะ เอ่อมาดู น้ำยานะครับ ตัวนี้ได้ที่ ร้อยยี่สิบแปด นะฮะ ร้อยยี่สิบแปด ร้อยสามสิบ ก็ปกตินะครับ ตัวนี้คอมเร่งเต็มที่อยู่ น้ำยาก็อยู่ประมาณนี้
ตอนนี้สำหรับด้านในนะคะ เราก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยค่ะ แอร์ทำงานแล้วนะคะ ความเย็นก็ได้ สูงสุดเลยค่ะ ทำความเย็นได้ดีมาก ก็เป็นส่วนของครอบรางนะคะที่เสร็จแล้ว ค่ะ นี่เรา เจาะท่อไฟนะคะ แล้วก็มาตั้งเบรกเกอร์ตรงนี้ พร้อมกับรีโมทข้างๆกัน
นี่นะครับ ปิดแล้วนะครับ ปิดเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ตัวนี้จะเป็นตัวที่สองนะคะ Panasonic ระบบธรรมดาค่ะ ตัวนี้ ตัวนี้เราจะติดตั้งที่ชั้นสาม ตอนนี้เราเดินตัวฐานตัวเพจคอยเย็นแล้วนะคะ เดินครอบรางไว้รอละ เดี๋ยวเราจะเอาคอยเย็นเกี่ยว ก็ลายท่อ ออกสไลด์ออกด้านขวานะคะ มีข้ามคานตัวหนึ่ง แล้วก็ใส่เกือกม้าเจาะโฮซอออกไปด้านนอก วนนะคะหักออกซ้าย ครอบรางก็ เดินทางซ้ายนะคะ เพราะว่า เราจะต้อง ตั้งคอมพิวเตอร์มุมนี้นะคะ มันมันอาจจะคนละฝั่งกับคอยเย็น เพราะว่า เราเราจะตั้ง ตรงนี้เลยไม่ได้นะคะ เราจะตั้งตรงนี้ไม่ได้เพราะว่ามันติดกับประตู ค่ะ ก็เลยต้อง มาเดิน คอมไว้ตรงนี้นะคะ ไฟร้อนตั้งตรงนี้
เก้าสิบหก
อันนี้เราก็จะเอ่อตอนนี้เราก็ เดินผ่านครอบรางเสร็จแล้วนะคะ ส่วนท่อน้ำทิ้งนะคะ เราจะเดินด้านหลังของประตูค่ะ เราใส่ก้ามปู
ร้อย
ยึดหลายตัวเลยนะคะ แล้วก็ ชื่อ ลงมานี่ ส่วนทางลงน้ำทิ้งจะไม่มีนะคะ ถ้าเกิดเราปล่อยลงด้านนี้มันก็จะไปลงที่หลังคา จะทำให้ด้านล่างเนี่ยเลอะเทอะนะคะ เราก็เลยต้องใช้วิธี นี่ค่ะ เราเดินมาทางนี้ แล้วก็ ใส่ ท่อยาวๆลงไปด้านล่างนู้นนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะต้องไปต่อ เดี๋ยวเราจะเราจะต้องลงไปต่อท่อน้ำทิ้งที่ชั้นสองอีกทีนะคะ ก็สามารถวางสไลด์ออกได้พอดี วันนี้เราก็จะมาเข้าแฟร์มุมนี้นะคะ ในครอบหลัง โหตอนนี้เราก็ ยังไม่ได้กลับบ้านนะคะสองทุ่มครึ่งแล้ว เพราะว่าติดฝนแล้วก็ไฟดับค่ะ ไฟดับไป เกือบสองชั่วโมง ทำให้งานล่าช้าออกไปอีก ตอนนี้ก็เข้าไฟแล้วนะคะ งานเร่งเลยนะคะ ก็เลยไม่ค่อยได้ถ่ายให้ให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะคะ ช่างก็เข้าไฟนะคะ นี่ตัวตัวนี้เป็นระบบธรรมดา มีสายอะไรบ้างนะ
อ่าก็มีลาย neutral แล้วก็กาวครับ มันจะมีกาวให้ลูกค้าด้วย อ่ะเดี๋ยวจะปิดแล้วนะครับ
โอเค เดี๋ยวเราปิดงานเลยค่ะ
ไม่มีเวลา
เวลาน้อย ค่ะ ตอนนี้เราก็มาดู ในส่วนของข้างในนะคะ เราเดินครอบรางปิดฝาเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็ ใส่ท่อร้อยสายไฟนะคะ ตรงนี้ เสร็จแล้ว ตอนนี้เปิดที่อุณหภูมิ ยี่สิบห้า องศาอยู่ในโหมดคูลนะคะ แอร์ก็เย็นปกติ น้ำยาอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ระยะท่ออีกทีนะคะ ข้างในนี่ประมาณ สองเมตร ข้างนอกเราก็ปิดครอบรางแล้วนะคะ ทั้งหมดระยะ แปด เมตรนะคะ อาจจะเดินไกลหน่อยแล้วค่ะ เพื่อความสะดวกสบายของลูกค้า ลูกค้าก็เป็นคนระบุตำแหน่งเองนะคะ ว่าต้องการให้คอยร้อนมาไว้ฝั่งนี้ เผื่อพื้นที่ตรงนี้ก็คือจะตากผ้าได้นะคะ
ก็คืนนี้ก็คงต้องนอนน้อยเหมือนเดิมครับ วันนี้ก็กลับประมาณสามทุ่ม ตอนนี้ก็อยู่แถว
นั่นเนาะ
ประประชาสงเคราะห์ใช่ไหม
ใช่
ใช่ประชาสงเคราะห์แถวดินแดงครับ กว่าจะถึงบ้านก็น่าจะประมาณเที่ยงคืน <laughs> ก็น่าจะนอนน้อยเหมือนเดิม
หน้างานมีปัญหาทาง
ใช่
ระบบไฟฟ้านิดหน่อย
วันนี้วันนี้ติดไปสองเครื่องนะครับ ก็ แต่ละตัวนี่ยากทั้งนั้นเลย
ใช่ ตัว
เป็นงานดัด เป็นงานหลบมุม เก็บมุม
ทั้งเดินครอบรางทั้งดัดท่อทั้งเชื่อมท่อเนาะ เอาท่อท่อเก่าของลูกค้ามารวมกันนะคะ
มีเบรกเกอร์ไหม
แล้วก็ติดตั้งให้ลูกค้าใหม่
อ่านี่อ่ะ
เป็นแอร์มือสองทั้งคู่เลยนะคะ ตัวนี้ อันนี้ก็เรียบร้อยสวยงามนะคะ
ดูเบเกอร์ดูเบเกอร์หน่อย อ่า
เบเกอร์ก็ ระดับห้าดาวแล้วเนี่ย
<laughs> ก็ใส่ท่อขาวมาครับท่อขาว แต่ว่าเรา <coughs> ดึงมาจากเต้ารถไฟนะครับตัวนี้แอร์หมื่นสอง บี ที ยู
อันนี้ชั้นสาม
ชั้นสามใช่ไม่สามารถเดิน
ใช่ต้อง
main ได้เลยเพราะว่า main อยู่ชั้นหนึ่ง
คือแจ้งลูกค้าว่าต้องต้องดึงอะค่ะ เพราะว่าเมนประมาณร้อยเมตรอะ
ร้อยเมตรลูกค้าจ่ายไม่ไหวแน่นอน
ค่าใช้จ่ายลูกค้าต้องจ่ายเองนะคะ ก็ตรงนี้ก็รับได้เนาะ
ก็ ใช่ใช่แอร์ run ไหวแล้วเพราะว่า ใช้แต่ห้องนอนครับไม่มีไม่มีเครื่องใช้ไฟฟ้าอย่างอื่น
นี่ โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะคะ ที่ติดตามรับชม เดี๋ยวคลิปหน้ามาชมกันนะคะ ว่าเราจะพาไปทำงานช่างเกี่ยวกับอะไร วันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ